เรื่องนี้ยังไม่จบฮะ มันเป็นจุดระหว่างกลางๆของเกมเท่านั้น เกมนี้อาจจะกลับตลปัตรพลิกเกมเบรกเกมจนหัวทิ่มเลยก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของทนายตั้มที่คุณสนธิลิ้มทองกุลออกมาจัดเป็นฉากๆนะครับในขณะที่ตำรวจก็ลากคดีนะครับจากต่างจังหวัดเข้ามาทำการรวมคดีที่สอบสวนกลางนะครับคราวนี้ตั้มอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก
สรุปท่านผู้ชมครับเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนี้ไม่ใช่การให้อย่างเสน่หาอย่างแน่นอน คุณสิทธาคุณเนี่ยก็เป็นทนายคุณเรียนกฎหมายคุณก็รู้ว่าเรื่องนี้ถ้าขึ้นถึงศาลแล้วเนี่ยคุณพิสูจน์ไม่ได้หรอกเสน่หาแต่ฝ่ายตรงข้ามเขาพิสูจน์ได้ ว่าไม่ใช่ให้โดยเสน่หาสัญญาจ้างทำโครงการเขาก็มีคุณเองก็รู้คนที่เกี่ยวข้องก็เยอะแยะพยานเต็มไปหมดแม้แต่เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจุดประสงค์ในการนำเงินเข้ามาในราชอาณาจักรทางธนาคารก็มีวัตถุประสงค์คืออะไรแล้วคุณจะหน้าด้านทนอ้างว่าเป็นการให้โดยเสน่หาอย่างนี้ไปอีกกี่น้ำคุณสิทธาครับ นี่คือความจริงที่มีหนึ่งเดียวจากผม ผมรับทราบเรื่องนี้มานานแล้วแต่ผมเห็นว่าน่าจะให้ดำเนินการต่อไป ทางวงล้อกระบวนการยุติธรรมสักพักหนึ่งพอเริ่มแดงขึ้น ผมในฐานะที่ผมเป็นสื่อมวลชน ผมไม่ได้เป็นคู่กรณีคุณคุณสิทธาคุณเนี่ยเป็นคู่กรณีกับคุณจตุพรพี่อ้อยไม่ใช่ผมแต่คุณก็บอกผมเนี่ยวางแผนวางโครงเรื่อง คุณพอใจจะเหมาว่าผมบ้านพระอาทิตย์ก็เหมาไปแต่อย่าไปเหมาบ้านพระอาทิตย์ผมเองแหละสนธิลิ้มทองกุล คุณกล่าวหาผมไม่ใช่ว่าผมวางแผนทั้งหมดผมไม่ได้วางจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรเพราะผมรู้เรื่องนี้มานานแล้วเป็นเดือนเป็นเดือนเดือนแต่คุณทะลึ่งต้องการฟอกตัวเองผ่านหนุ่มกรรชัยคุณสิทธาครับเพราะข่าวรายงานออกไปเมื่อคืนวันพุธคือในที่สุดแล้วเมื่อคุณสิทธาออกรายการวันพุธเที่ยง ผมก็เห็นว่าเมื่อคุณสิทธาเปิดเกมแล้วผมก็เล่นตามเกมไปเลยผมไม่ผิดก็คุณสิทธาบอกว่าได้มาโดยเสน่หาผมก็มีข้อมูลว่าคุณไม่ได้ได้มาโดยเสน่หาเพราะข่าวรายงานออกมาออกมาโพสต์ด่าผมว่าไอ้ลิ้มมาเจอกูที่โหนกระแส นี่ฮะมีเอาขึ้นให้ดูแต่รีบลบออกไปคุณสิทธาคุณต้องเข้าใจอย่างนะคุณหนุ่มกรรชัยคุณต้องเข้าอย่างนะไม่มีช่องไหนเอาผมไปออกได้หรอกเพราะผมความจริงมีหนึ่งเดียวมันอยู่ที่ผมอยู่ตรงนี้ ทำไมผมต้องออกโหนกระแสผมไม่มีความจำเป็นต้องฟอกตัวผม แต่ผมมีความจริงที่จะทำให้คนวรนุชต่างๆแม่งชิบหายได้ คุณษิทราคุณนี่เด็กเมื่อวันซืนคุณอายุแค่สี่สิบสามปี คุณยังอายุน้อยกว่าลูกชายผมอีกผมมากคุณยี่สิบห้าปีสิ่งต่างๆผมผ่านมาในชีวิตของผมเนี่ยขอประทานโทษคุณเนี่ยไม่ได้เทียบเท่าอุจจาระเท้าผมเลยคุณอย่ามาทะลึ่งกับผมคุณอย่าลืมนะคุณยังมีภาษีที่คุณต้องจ่ายเจ็ดสิบเอ็ดล้านแขวนคอกันไว้อยู่นะคุณหนีไม่พ้นเพราะหลักฐานการรับเงินคุณมีอยู่แล้วสรรพากรจะถามคุณว่าแล้วหลักฐานการเสียภาษีที่รับเงินมาเจ็ดสิบเอ็ดล้านนี่อยู่ที่ไหนเอาก็คุณบอกว่าได้มาด้วยเสน่หาไม่ใช่เหรอที่สำคัญคือผมไม่เข้าใจผมไม่ใช่คู่กรณีคุณแต่ผมเป็นสื่อมวลชนและสื่อต่างๆที่รายงานข่าวไปก็รายงานข่าวตามข้อเท็จจริงว่าได้มีการมาแจ้งความร้องทุกข์ตัวคุณผู้แจ้งความคือคุณอ้อยจตุพรมอบอำนาจให้ทนายความที่ปากช่องมาแจ้งความแล้วไปให้การคุณอย่าเอามาเรื่องการฟ้องคุณฟ้องผมมาสิว่าผมผิดตรงไหนคุณก็ใช้เกมทนายโง่ๆง่ายๆว่าผมจะฟ้องหมดแจ้งความเท็จโน่นนี่นั่นคุณไม่ต้องฟ้องหรอกเพราะว่าถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องละระหว่างคุยกับคุณกับโจทก์มันเป็นคดีความคุณอย่างเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการใส่ร้ายแต่เป็นคดีความไปแล้วประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้คุณจะมาด่าสื่อยังไงมาด่าผมได้ยังไงแบบนี้ไม่ออกอาการกินปูนแล้วร้อนท้องหรือเปล่าผมไม่รู้คุณษิทราครับคุณยังไม่รู้ตัวอีกเลยว่าบ้านที่คุณซื้อไปเนี่ยคุณใช้แคชเชียร์เช็คซื้อใช่ไหมมูลค่าสี่สิบหกล้านแล้วคุณใส่ชื่อเจ้าของบ้านคือภรรยาคุณใช่ไหมสรรพากรหรือชาวบ้านคนเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายเขาสงสัยว่าภรรยาคุณทำงานอะไรถึงมีเงินเป็นสิบสิบล้านมาซื้อบ้านหลังนี้เป็นเงินสดนี่ยังไม่นับกับรถราคุณอีกหลายคันนะวันนี้คุณอ้างคุณอ้อยจตุพรไม่ได้ละคำถามมีอยู่ชัดเจนภรรยาคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อเพราะว่าคุณใส่ชื่อบ้านหลังนี้เป็นชื่อภรรยาคุณนี่คุณยังไม่รู้หรอว่าคุณกำลังเดินลงหลุมไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกับลูกพี่คุณนะสุรเชษฐ์หักพาน
ผมมายื่นหนังสือนะครับกับทางท่านผู้กำกับนะครับเพื่อขอให้โอนคดีนี้ไปให้กับทางสอบสวนกลางซึ่งเขามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมีความผู้ที่มีความชำนิชำนาญในเรื่องที่ คดีนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นการโอนเงินข้ามชาติมายังไม่มีการเสียภาษีเลยทราบว่าโอนมาตั้งแต่กุมภาหกห้า ผ่านปีภาษีมาแล้วแต่ไม่มีการนำเสนอยื่นเสียภาษีก็เป็นเรื่องภาษีหรืออาจจะแตกไปเรื่องของปปงฟ้องเงินไหมอะไรไหมต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปดำเนินการต่อในอาทิตย์หน้านะครับกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็ทีนี้นะครับทราบว่าทาง ตลให้ทางสภ.ปากช่องมีคำสั่งเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็นำสู่การที่สภ.ปากช่องไม่นิ่งนอนใจส่งวันนี้ถูกต้องแล้วครับถือว่าชื่นชมนะครับการทำงานที่รวดเร็วนะครับเอาที่แน่ๆที่เราเห็นกันมีการโอนเงินกันมาจริงในบัญชีของทนายตั้มเงินส่วนตัว นะครับแล้วก็ไม่นำส่งการเสียภาษี
ครับ
มีการหลบหลีกซ่อนเร้นหรือวัตถุประสงค์อย่างไรเข้าข้อกฎหมายว่าผิดผมไปตามต่อเป็นสเต็ปอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
นะครับ
ทีนี้พี่อั๋นมองว่าทำไมถึงต้องจ่ายเป็นยูโรทำไมไม่จ่ายเป็นเงินสกุลบาท
อาอาจจะเป็นที่เขาโอนมาจาก
ครับ
ฝากบัญชีไว้ก็เป็นน่าจะยูโรแล้วก็อาจจะโอนมันสะดวกหรือเปล่ายังไงผมผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ ครับ ในเบื้องต้นเงินเงินในส่วนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยเป็นเงินถูกกฎหมายไหมครับ แหล่งที่มาของรายได้
ก็ก็มาเท่าที่ทราบจากสื่อมวลชนจากข่าวอะไรต่างๆก็เขาว่ากันว่าถูกหวยนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยนะครับในฐานะเป็นนักกฎหมายและติดตามเรื่องนี้มาปีกว่าผมก็ไม่ไม่ปล่อยประเด็นที่ที่ยังคงค้างคาใจเคลือบแคลงสงสัยอยู่ตราบใดที่ยังไม่ได้มีการโชว์อะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
ครับ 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 ครับ
มันก็มีข่าวมาเกิดพร้อมมากับไอ้ถุงอะไรแปลกๆนะครับในคดีของอดีตภรรยาบิ๊กโจ๊กเสียด้วยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ผมคนที่ติดตามเรื่องพวกนี้มาก็ก็ยังคง
อืม
ไม่ปล่อยสักประเด็นนะครับ
ครับเห็นว่าก่อนหน้านี้ตัวของพี่อั๋นเองก็เคยไปร้องเรียนหลายเรื่องในเรื่องของอ่ะทั้งบัญชีม้าทั้งอะไรคดีเก่าๆนะฮะมีความเชื่อมโยงกันไหมฮะกับเรื่องที่เราเคยไปร้องก่อนหน้านี้
ผมร้อง ดี เอส ไอ ร้องสรรพากร
ครับ
นะครับในส่วน ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าท่านนายตั้มเนี่ยที่เคยบอกมาพูดมาตลอดว่าถ้าผมสีเทาถ้าผมไม่สุจริตจริงเนี่ย ดี เอส ไอ ดำเนินการกับผมแล้ว
ครับ
ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับพูดแบบนี้เหมือนเหมือนพูดให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจอาจจะได้แต่ว่าในฐานะนักกฎหมายด้วยกันเนี่ยการที่ ดี เอส ไอ จะหยิบมาทำมาเล่นเนี่ยจะต้องมีความผิดมูลฐานอันนี้ก็ต้องรู้กันนะครับเมื่อทนายครับตั้มยังไม่มีความผิดมูลฐานมันก็ ดี เอส ไอ นะครับก็ไปต่อไม่ได้แต่วันนี้นะครับทนายตั้มเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว อ่านะครับก็นำสู่การที่ผมจะไปทวงที่ ดี เอส ไอ ก็ดีหรือจะไปต่อปปงทำได้เลย
ครับ
แต่ประเด็นอย่างนี้นะครับปีที่แล้วเนี่ยแม้ ดี เอส ไอ ทำต่อเรื่องของความผิดอาจจะเป็นเรื่องของการฟอกเงินไม่นู่นนี่นั้นไปไม่ได้แต่ที่ไปได้คือสรรพากร
ครับ
ผมจะบอกอะไรให้นะครับว่าสรรพากรเนี่ย ดี เอส ไอ แจ้งให้สรรพากรตรวจสอบทรัพย์สินทนายตั้มนำสู่การว่าถ้าผิดให้ ดี เอส ไอ ให้ผิดหรือไม่ผิดเนี่ยให้สรรพากรแจ้งต่อ ดี เอส ไอ ตอบกลับมาปีกว่าแล้ว
อืม
ดี เอส สรรพากรไม่เคยตอบกลับ ดี เอส ไอ มาและผมไปยื่นร้องอีกครั้งหนึ่งที่สรรพากรก็ไม่เคยตอบกลับผมมา อาทิตย์หน้าผมจะไป
ครับ
สรรพากรผมไม่รู้ว่าสรรพากรอธิบดีท่านเป็นท่านเดิมไหมปีหกหกกับปัจจุบัน
ครับ
ผมบอกไว้เลยว่านะครับว่าว่าตรงไปตรงมา อ่านะครับอย่ามา ยึกยักนะครับผมก็ไม่ข้อดีของผมคือผมไม่มีพรรคพวกผมไม่ต้องเกรงใจใคร
ครับ
ผมลุยเต็มที่นะครับ
คือเขามีเงินเยอะมากนะครับคืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ย
แสดง
เอ่อช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้เงินเดือนผมนะครับในการที่ผมเนี่ยดูแลเรื่องของเขาในประเทศไทยทุกอย่างเรื่องธุรกิจนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องที่เขามีปัญหาอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับผมก็ดูแลแล้วก็จัดการให้หมดนะครับเขาก็ให้เงินเดือนผมจนตอนหลังเราสนิทกันมากเขาก็บอกว่า เออพี่พี่ไม่ไม่ให้เงินเดือนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่า
เขาให้เงินเดือนคุณเท่าไหร่ขอไป
สามแสน
เดือนละสามแสน
ใช่ครับ
เขาอยู่ต่างประเทศคุณอยู่ที่
อยู่ต่างประเทศใช่
แล้วเขาใช้คุณทำไมสามแสนคุณทำอะไรให้เขาอ่ะ
เออเขามีธุรกิจหลายอย่างที่ที่ประเทศไทยแล้วผมจัดการทุกอย่างแม้แต่เขากลับมากับตัวสามีเขามามาโรงพยาบาลที่ไทยผมก็ดูแลให้ทุกอย่าง นะครับแล้วก็ธุรกิจในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีโปรเจกต์ที่จะทำนู่นทำนี่ครับผมก็ดูแลให้หมดนะครับตอนแรกก็ให้เงินเดือนแล้วตอนหลังก็ไม่ได้ให้เงินเดือนเขาก็เปลี่ยนเป็นให้ทุนผมนะครับมามาก้อนหนึ่งคือไม่ต้องไปพูดถึงเงินบาทไทยนะครับคือพูดถึงเป็นเป็นเงินต่างชาติเงินเอ่อทีเนี่ย
อืม อ๋อ
เงินบาทไทยนะครับคือพูดถึงเป็นเป็นเงินต่างชาติเงินเอ่อทีเนี่ยเขาเคยให้ผมมาสองล้านยูโร
ฮะ
สองล้านยูโรครับ
อะไรนะ
สองล้านยูโร
พี่อัดสองล้านยูโรนี่เท่าไหร่วะสองล้านยูโร
ร้อยกว่าล้าน ร้อยกว่าล้าน
เจ็ด
ไม่เจ็ดสิบ
หกเจ็ดสิบล้านอ่ะเจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบล้าน ใช่ครับ
พูดเป็นเล่นน่ะใครจะมาให้เงินคุณเจ็ดสิบล้าน
คืออย่างนี้ คือมันมันเป็นเรื่องปกติของของเขานะผมบอกก่อนก่อนที่ผมจะเข้าไปทำเนี่ยเขามีแค่ล่ามนะครับไม่ใช่ทนายความนะ
เดี๋ยวนะเขาให้คุณเลยเหรอ
ให้เลยครับ
พูดเป็นเล่นน่ะแนะนำรู้จักเขาหน่อยสิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายก่อนล่ามอะครับที่เคยทำอยู่กับเขาเนี่ยแค่ประมาณปีหนึ่งนะครับเขาให้หนึ่งล้านยูโรนะครับหนึ่งล้านยูโรตอนแล้วตอนนี้เขาออกไปแล้วนะครับแล้วผมมาทำอยู่กับเขาปีกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้ให้เงินเดือนผมแล้วเขาก็เลยให้ตรงนี้มาเพื่อที่จะลงทุนคือ ตอนนั้นที่เห็นผมถ่ายรูปลูกจะไปเรียนต่างประเทศเนี่ยคือเขาจะ support ทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะคุณ เดี๋ยวก่อนขอพูดต่ออันนี้ขออภัยคุณผู้ชมนะนี่คือนี่มันมันนอกเรื่องผมไม่รู้พี่พี่อาจฟังไปด้วยกันนะพี่อาจจะทะเลาะกับเขาหรือฟ้องเขาใหม่ได้เลยนะ
อ้าวอีกแล้วเหรอ
ทนายตั้ม
อืม
คุณพูดคุณพูดคุณต้องคิดด้วยนะ สองล้านยูโรเจ็ดสิบล้านบาทอ่ะเขาจะให้คุณยังไงเขาจะโอนมาทางไหน
เขาเขาโอนตามปกติเลยครับก็คือเอ่อปกติแล้วโอนเงินจากต่างประเทศมาเนี่ยมันก็จะต้องเสียถ้าเกิดโอนมาให้ผมเลยเขาจะต้องเสียหักไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเขาก็เอ่อทำโปรเจกต์ขึ้นมาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเขาจะทำโปรเจกต์แบบนี้นะครับแต่แล้วท้ายสุดก็คือโอนมาให้ผม
อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมหลบเลี่ยงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ได้ถึงก็หลบเลี่ยงหรอกครับแต่ว่าคือมันเป็นเงิน
อันนี้มันก็หลบเลี่ยงแต่ไม่ถึงหลบเลี่ยงเนี่ยหลบเลี่ยงนะ
ไม่ไม่ไม่หลบเลี่ยงครับคือมันเป็นเงินของเขาเนี่ยแหละแต่ว่าเงินจากต่างประเทศนะครับคือถ้าเกิดว่าจะโอนมาที่ไทยมาที่ผมเนี่ยเขาจะต้องโดนภาษีเยอะเพราะว่า ผมจะบอกไงเงินก้อนนี้มันเป็นเงินที่เขาได้มีโชคมาได้แล้วกัน
คุณคุณพูดแบบนี้ผมเขาตรวจสอบได้นะ
เขาเขา ยินดีครับเพราะว่า ผมให้เขาโอนเข้าบัญชีผมผมไม่ได้ขอเป็นเงินสดนะครับเขาสามารถตรวจสอบได้หมดเส้นเงินนะครับว่ามีการโอนมาจากใครอะไรยังไงผมยินดีให้ให้ตรวจสอบเลย
คือต้องนำเรียนนะครับ มีข่าวไปออกไปหลายช่องในเรื่องของเอ่อความขัดแย้งอะไรกับผมกับเขา ก็คงต้องบอกว่าผมไม่มีเรื่องขัดแย้งกับทนายตั้ม วันนั้นเจอกัน กันที่ห้องชั้นสองของกองปราบก็ยังคุยกันอยู่ นะครับส่วน วิธีการการทำงานการพูดจาการเสียดสีอะไร ก็เป็นเรื่องปกติเราเรามองว่าเราเป็นเจ้าที่ตำรวจก็เป็นเรื่องปกติเราไม่ได้คิดเรื่องนี้นะครับแล้วเมื่อกี้นี้ก็คุยกับ ท่าน ผู้การกองปราบไปแล้วนะครับว่า ว่าเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะก็ว่าไปนะครับเพราะว่า มัน มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายหรือหรือหรือผู้เสียหายที่เขาต้องการที่จะ ให้คดีมันมาที่นี่นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเราไปลากเอาคดีมานู่นนี่อะไรมาหรือเอามายำเยิมอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับทนายตั้มใช่ไหมพี่ตั้ม
ไม่มีนะ
รัก
ผมผมเคยมาตอบโต้อะไรไหมมีแต่ มีแต่ให้กำลังใจทนายตั้มนะ
ทนายตั้มบอกว่าท่านอาจจะใช้โอกาสนี้ในการเอาคืนเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนตอบโต้กันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับ เอาคืนเรื่องอะไร มีมีมีแต่ ผู้เสียหายเขาจะขอเอาคืนจากทนายตั้มไม่ใช่ผม
เรื่องราวของทนายตั้มเป็นประเด็นทางไวรัล นะครับบนสื่อสังคมออนไลน์สื่อต่างๆรายงานตรงกัน นะครับว่า ทนายตั้มนะต้องชี้แจงให้ได้กรณีเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทผู้เสียชีวิตผู้เสียหายเดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อที่จะแจ้งความนะครับดำเนินคดีและสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับและคดีนี้นะครับได้มารวมที่สอบสวนกลางก่อนหน้านั้น นะครับ ผู้หญิงชื่อจตุพรก็เคยออกมาบอกว่าเงินที่ตั้มได้มาเป็นเงินที่เขาเป็นคนดูแลตั้มทั้งหมดนะบ้านต่างๆที่เตรียมไว้ นะในต่างประเทศก็เตรียมจะให้ลูกตั้ม เดินทางไปเรียนซึ่งมีการตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่า เป็นศูนย์ คนชราไม่ได้เป็นโรงเรียน นะครับประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นไวรัลคุณสนธิลิ้มทองกุลออกมาแฉทั้งหมดนะครับว่ามีการฉ้อโกงเกิดขึ้นและที่สำคัญไปกว่านั้นคุณสนธิก็เตรียมที่จะไปร้องเอาผิด เรื่อง ภาษีรายได้ของทนายตั้มขณะเดียวกันก็มีเรื่องอื้อฉาวทนายของฝั่ง The icon ก็โวยวายขึ้นมา ว่ามีทนาย Dream Team ไปทำการตบทรัพย์บอสพอลเกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์เนี่ยเราก็คงเห็น เรื่องของคดี The icon นะก็คงชัดเจนมากขึ้นว่าคดี The icon เนี่ย นะอาจจะกลับตาลปัตรนะ นะตอนนี้ไม่ใช่อาจมันก็เริ่มกลับตาลปัตร เอกสายไหมนะครับก็ออกมายอมรับซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ ออกมายอมรับนะบอกว่าถ้าจะดำเนินคดีเนี่ย ที่มีการสร้างข่าวปลอมสร้างพยานปลอมเนี่ยให้ดำเนินคดีกับเขาคนเดียวไม่ต้องดำเนินคดีกับ พยาน นะฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะทนายความของบอสพอก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับบรรดาทนายและนักร้องทั้งหลายด้วยนะคดีนี้ก็กลับตาลปัตรในขณะเดียวกันคดีนี้มีโอกาสนะ ที่จะรอด นะเหมือนกันนะเพราะว่าคดีนี้ต่างจากคดีแชร์ลูกโซ่อื่นๆเพราะว่า คดีการทำธุรกิจของ The icon เนี่ยจนถึงขณะนี้รัฐบาลยังคงไม่สั่งปิด นะครับยังคงให้ดำเนินการต่อไปได้ นะครับแล้วก็ผู้เสียหายก็จ่ายเป็นรายๆไป ก่อนหน้านั้นผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะไว้จำได้ไหมฮะบอกว่ามีบรรดาโค้ชทั้งหลาย นะบรรดาแม่ทั้งหลายเนี่ยนะแม่ทีมทั้งหลายเนี่ย ที่ปรากฏว่าจู่ๆพยายามพลิก เปลี่ยนมาเป็นผู้เสียหายแล้วมาแจ้งความดำเนินคดีนะกับบอสพอและบันบอสทั้งหลาย ปรากฏว่าทนายความนั้นก็จะแจ้งความเอาคืนนะเอาเผ็ด เอาผิดแล้วก็เอาเผ็ดด้วยนะนะฮะ กับบรรดา โค้ช กว่า หนึ่งพัน คน ฟาดกันไปฟาดกันมาในคดีนี้ปรากฏว่า ดี เอส ไอ นะครับ โดย ทางรัฐบาล ก็โดยภูมิธรรมเนี่ยก็ได้เรียกนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตำรวจสอบสวนกลางนะครับเข้าไปพบ พบเพื่ออะไรเพื่อลากคดีนี้ไปให้กับ ดี เอส ไอ และให้ตำรวจเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการทำหน้าที่แทน เพราะพยายามที่จะลาก ไปให้ถึงสองลุงให้ได้นะครับปรากฏว่าอยู่ที่ตำรวจ ปรากฏว่าไปเจอหลักฐานพยานสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องว่ามีการกุข่าวเรื่องเงินนะหรือเหรียญคริปโตขึ้นมาซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงแล้วก็จะมีการดำเนินคดี ในขณะที่เอกสายไหมปรากฏว่า เป็นที่ปรึกษาของอนุทินชาญวีรกุลนะครับเป็นผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยรัฐบาลก็เข้ามาแทรกแซง นะการดำเนินการเรื่องนี้อ้างว่าปริมาณความเสียหายเกินสามร้อยล้าน เรื่องของตั้ม นะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเกี่ยวกัน นะครับโดยตรง และทางอ้อม กรรชัยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็คงจะทราบอะไรมากขึ้นนะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าเดินเกมไปแล้วก็คุมเกมไม่ได้บานปลาย จาก เรื่องของ คดี The icon นะฉ้อโกงประชาชน จากฉ้อโกงธรรมดาเป็นฉ้อโกงประชาชนลาม ไปเป็นเรื่องการเมืองไปแล้ว เรื่องนี้ คนที่ ซวยไปแล้วหนึ่งคนคือทนายตั้ม นะครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกอย่างน้อยสองคนฮะที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ นะครับเพราะไปไปมามาเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องการเมืองและเป็นประเด็นนะครับที่สร้างความตกอกตกใจสร้างความเสียหายทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับลามปามไปใหญ่โต นะครับแล้วก็ คดียังลามไปถึงเมียบิ๊กโจ๊กอีกนะครับเรื่องนี้สตาร์ทเริ่มต้นมาจาก The icon การเดินกลยุทธ์ นะการข่าวที่ผิดพลาด นะครับตอนนี้ลากไปเป็นเรื่องของการเมืองเรียบร้อยในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็บ่นอุบเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่มีความพยายามที่จะลาก เข้ามาเพื่อ discredit พลเอกประวิตรและพยายามจะลากเพื่อ discredit พลเอกประยุทธ์นั่นเองเรื่องนี้ยังไม่จบฮะ มันเป็นจุดระหว่างกลางๆของเกมเท่านั้น เกมนี้อาจจะกลับตลปัตรพลิกเกมเบรกเกมจนหัวทิ่มเลยก็ได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในวันที่เรื่องร้ายๆแพร่กระจายไปทุกที่ คนดีมีค่าแค่ดอกไม้ในที่ลับตา สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง กำลังพัดผ่านทายท่า พลังความเชื่อมั่นและศรัทธา ต่อความดี ร่วมเป็นแรงใจเพื่อให้คนดีไม่สิ้นหวัง เราจะเคียงข้างกันทุกก้าวย่างนับจากนี้ คนดีต้องไม่เดียวดายตราบลมหายใจยังมี เราจะร่วมสร้างค่านิยมแห่งความดีด้วยกัน มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา